ดังเอลิชารับฤทธิเดชประดับชีวิตด้วยพระวจนะ บางเวลาแพ้ บางขณะชนะ อธิษฐานรึยัง นำโดยอาจารย์พนิตามิ่งพันธ์เข้าสู่ชุมชนพระพรนมัสการต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า
วันนี้จะมาบอกกับเราว่า ฝ่ายไหนอะที่เราควรจะเลือกนะคะก็ขอพระเจ้าเจิมนะคะคุณสมควรเป็นพิเศษในวันนี้ด้วยถ้อยคำของพระองค์นะคะให้เป็นพระพรสำหรับตัวผู้แบ่งปันและผู้รับการแบ่งปันค่ะเรียนเชิญคุณสมควรเลยจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีอาจารย์หงนะคะแล้วก็สวัสดีพี่น้องนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับในเช้านี้ที่ให้หนูได้มีโอกาสมาแบ่งปันนะคะ ก็ หัวข้อในการแบ่งปันนะคะคือฝ่ายที่เราคือควรเลือกนะคะอยู่ในพระธรรมโรมนะคะบทที่แปดข้อห้านะคะ เพราะว่าคนทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนังก็ปักใจในสิ่งซึ่งเป็นของเนื้อหนัง
อืม
แต่คนทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายพระวิญญาณก็สนใจในสิ่งซึ่งเป็นของพระวิญญาณนะคะ
อาเมน
อ่านร่วมกันนะคะ สาธุการพระเจ้าพระบิดาพระองค์เจ้าค่ะขอบคุณพระองค์สำหรับในเช้าวันนี้ที่ให้ลูกมีส่วนในการแบ่งปัน ขอให้พระวจนะของพระเจ้านี้เป็นสิ่งที่มัน พระวจนะในข้อนี้คือเกิดขึ้นใน ความเป็นจริงคือในชีวิตของลูกลูกขอนำพระวจนะนี้มาแบ่งปันให้กับพี่น้องและขอพระองค์ที่จะใช้ปากลูกในการที่จะแบ่งปันพระวจนะของพระองค์เพื่อเป็นพรขอพระองค์ประทานสติปัญญาให้กับลูกที่ชวนอธิษฐาน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนค่ะ ก็ที่หนูเลือกหัวข้อนี้นะคะ มันก็คือว่าในพระธรรมข้อนี้นะคะมันก็จะเป็นคำถามเล่นๆนะคะคือคำถามจริงๆอ่ะสำหรับชีวิตคริสเตียนของเรานะคะชีวิตของหนูอ่ะ ว่าเราอ่ะทุกวันนี้เมื่อเราบอกว่าเรามาเชื่อพระเจ้าแล้วจริงๆแล้วเราอยู่ฝ่ายไหนนะคะ เราอยู่ฝ่ายแรกก็คือว่าอยู่ฝ่ายเนื้อหนังหรือว่าเราอยู่ฝ่ายพระวิญญาณ หรือว่าเราจะไปไปมามาระหว่าง ฝ่ายเนื้อหนังกับฝ่ายพระพระวิญญาณนะคะ ก็หนูก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วถึงแม้แต่เราตัวเองจะเดินกับพระเจ้าจริงอยู่ แต่ว่าบางครั้งเราก็ได้กลับไปใช้ชีวิตในบางช่วงบางขณะเหมือน ก่อนหน้าที่เราจะมาเชื่อพระเจ้านะคะ เรารู้สึกว่าก็ก่อนที่เรามาเชื่อพระเจ้าเนี่ยบางครั้งเราก็ทำในสิ่งที่เขาทำกันโดยเราไม่รู้สึกผิด ไม่รู้สึกเลยว่าสิ่งนี้มันผิด อย่างเช่นว่าเอ่อเราซื้อหวยเราเล่นการพนัน เราสมมุติอย่างเราค้าขายแล้วก็อาจจะแบบ ชั่งของแบบ เออพอดีเกินไปแบบเหมือนบางทีเราขายกุ้งเนาะอันนี้ยกตัวอย่างบางทีมันมีน้ำมีอะไรอยู่ในกุ้งเนี่ยถ้าเราชั่งโกงเกินไปมันก็คือจะขาดเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะออกจากตัวกุ้งอย่างเงี้ยคือการนิดๆหน่อยๆของบาปที่เราทำอ่ะเราคิดว่ามันไม่เป็นไรหรอกมันเป็นเทคนิค ที่เราอ่ะใช้ มันของการค้าขายซึ่งไม่เคยมีใครเตือนเราเลยว่าสิ่งเหล่านั้นมันบาปมันผิดนะ เพราะเราไม่ได้ เข้มข้นหรือเข้มงวดกับการที่เราปฏิบัติว่าสิ่งนั้นถูกหรือผิดเพราะว่ามนุษย์ทั้งหลายก็จะทำกันนะคะแต่พอหลังจากนั้นน่ะพอเรามาเดินกับพระเจ้าเราพระเจ้าเลือกเรามาพระเจ้าเลือกเราจริงๆพี่น้องเราไม่ได้เลือกพระองค์เลยที่แรกมาใหม่ๆเนี่ยเราก็คิดว่าเราเลือกพระเจ้าละเนี่ยศาสนาเนี่ยเราจะเลือกแล้วแต่เอาเข้าจริงไม่ใช่พระเจ้าเลือกเรา พอเลือกเราแล้วพระองค์ก็ปรารถนาที่จะทำการดีในเรา อะไรที่เราทำอยู่เมื่ออดีตที่เราบอกว่าถูกถูก มันไม่ใช่เลยอ่ะ เราเรารู้สึกผิดอยู่ในใจอันนี้ประสบการณ์คือที่ได้ก็คือเมื่อประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วนะคะ หนูก็ บางทีเราก็เดินกับพระเจ้าเราเข้มงวดกับตัวเองมากเรารู้สึกเหนื่อยนะ เรารู้สึกว่าเออเราปล่อยตัวให้สบายๆก็ทำบางอย่างซึ่งมันก็บอกตรงๆแล้วหนูก็เล่นไพ่นั่นแหละหนูก็ยอมรับนะคะ กับพี่น้องเพราะอดีตอะเราอะเล่นกันเป็นทั้งหมดแล้วพอว่างเราก็จะรวมตัวกัน พอมาเดินกับพระเจ้าหนูก็จะ ห่างไปช่วงหนึ่งพอมาหลังๆหนูก็เริ่มแบบเออมันว่างๆนะไม่ค่อยมีงาน แทนที่เราจะอ่านพระวจนะนะพี่น้องเนื้อหนังก็แรงนะบางทีเราบอกว่าเออเช้าเนี่ยตั้งใจเลย จะไม่เล่นหรอก เราจะอ่านพระวจนะของพระเจ้า มันไม่ได้ พอเข้ามาแล้วเรารู้สึก แบบ เออวันนี้เล่นก่อนก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่านหนูสารภาพเลยนะถึงหนูไม่สารภาพกับพี่น้องพระเจ้าก็รู้ หนูก็สารภาพเลยนะคะเปิดเผยหนูยอมรับแล้ว หนูเวลาเราเล่นอยู่นะในใจเรามีความรู้สึกว่าพระเจ้าลูกไม่อยากทำอย่างนี้ทำไมลูกแพ้แพ้เนื้อหนังอ่ะ มันแค่เรื่องเล็กๆแค่เล่นเนี่ยมันแค่ไม่ได้อยู่ในเส้นเลือดของเราด้วยซ้ำแค่อยู่ในความคิดความปรารถนาเรายังพ่ายแพ้เรายังเล่น แล้วหนูก็อธิษฐานนะ พระเจ้าลูกไม่อยากทำอย่างนี้แต่ลูกจะเลิกยังไงเพราะเนื้อหนังก็อยากเล่นน่ะเราเคยเล่น เราอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่างั้นเราก็จะเป็นอย่างนี้ เมื่อเราอธิษฐานนะคะพี่น้องพระเจ้าช่วยเราจริงๆหนูมีประสบการณ์เลยกับเรื่องนี้พอหนูลงเล่นปุ๊บหนูจะเสียทุกวัน หนูจะเสียทุกวันธรรมดาก็ไม่ค่อยเสียทุกวันนะก่อนนะที่เล่นน่ะก็จะมี มีได้มีเสีย แต่พอเราอธิษฐานกับพระเจ้าเสียทุกวันวันละสามร้อยห้าร้อยเจ็ดร้อยไปเรื่อย แล้วเราจะปวดขามาก ปวดขาปวดหลัง ซึ่งเมื่อเราเดินกับพระเจ้าแล้วเรารู้เลยว่าสิ่งเนี้ยพระเจ้าช่วยเราอยู่ ถึงแม้มันจะเจ็บปวดแต่รู้เลยว่าเนี่ยพระเจ้าช่วยเราในความรู้สึกบอกเอ่อวันนั้นรู้สึกจะวันพฤหัสหรือวันพุธที่แล้วอาทิตย์ก่อนเนี่ยหนูนึกเลยว่าพระเจ้า ขอบคุณที่พระองค์ช่วยลูก ในการที่ว่าลูกจะเลิกนะ วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่ลูกจะเล่นและลูกจะเลิก ลูกจะไม่ยุ่งกับสิ่งนี้ลูกรู้แล้วว่ามันไม่ถูกเพราะการที่เราทำสิ่งที่บาป บาปดึงเราออกจากพระเจ้า เราจะไม่กล้าอธิษฐาน เราจะไม่กล้าทูลขอสิ่งใดๆกับพระเจ้าเลยเพราะเราละอายใจ เราไม่อยากอ่านพระวจนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าพระเจ้าคงไม่ตอบเราหรอกเพราะเราทำเรื่องไม่ดีมาปุ๊บแล้วเราก็จะมาทำดีเพื่อลบล้าง มันไม่เป็นผลแน่นอนนะคะ เราก็เลยรู้สิ่งนั้น แล้วคืออันนี้เป็นฝ่ายเนื้อน่ะเราหนูเลยได้เรียนรู้อย่างว่าขนาดแค่การพนันนะคะพี่น้องที่มันอยู่ภายนอกเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเส้นเลือดเราเรายังพ่ายแพ้และสำหรับคนที่เขาติดเหล้า ติดยาเสพติด บุหรี่ อะไรพวกเนี้ยเขาดูดเข้าไปเขาดื่มเขากินเข้าไปในร่างกายมันเป็นเรื่องยากสำหรับเขาจริงๆที่เขาจะพ่ายแพ้ยิ่งถ้าเขาไม่รู้จักพระเจ้านะ เขาจะยิ่งต่อสู้กับสิ่งนั้นไม่ได้เลยนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ดีกับเราคือว่าเมื่อเรามีพระเจ้าเราอธิษฐานเราทูลขอนะคะพระวิญญาณของพระเจ้าจะอยู่กับเราทันที แต่ขอให้เราจริงใจในการที่เราจะ เลิกเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นจริงๆเมื่อเราอธิษฐานทูลขอ พระเจ้าอยู่กับเราแล้วจะเปลี่ยนแปลงเรามากแล้วจะช่วยเราแบบมีทางออกให้เราอ่ะแต่เราก็ต้องยอมรับทางออกที่พระองค์จะให้ทางออกอันนั้นอาจจะเจ็บ เพราะว่าถ้าเราพระเจ้าเราออกจากทางนั้นดีๆอ่ะบางทีเราก็ไม่ค่อยอยากออก แต่ถ้าเราเจ็บ อย่างหนูอ่ะเล่นไพ่เนี่ยหนูเสียเงินหนูปวดขาหนูไม่สุขภาพไม่ดีนอนกลางคืนก็ปวดหลังปวดขาเนี่ยก็คือแบบให้รู้ว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีเราเหมือนเราโดนตีสอนเล็กๆอ่ะว่านี่นะถ้าเจ้าทำเนี่ยมันไม่ดี พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บถ้าเราถอยออกมา เราก็จะผ่านพ้นปัญหานั้นนะคะ ก็คือว่า หนูก็ข้อแบ่งปันมันก็เหมือนคำพยานของหนูนะหนูเป็น หนูก็ยอมรับหนูยังอ่านพระวจนะน้อยนะคะก็ ก็ขอหนุนใจพี่น้องในสิ่งนี้นะคะว่าถ้าเรามีใจปรารถนาที่จะไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีจริงๆเราอธิษฐานทูลขอกับพระเจ้านะคะพระเจ้าก็จะช่วยเราจริงๆเราโชคดีมากเลยที่เรามีพระเจ้ามีพระเยซูมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่กับเรา เวลาเรามีปัญหาปุ๊บเราอธิษฐานกับพระองค์ พระองค์ช่วยเราจริงๆและพระองค์ดึงเราออกจากสถานการณ์ที่ไม่ดีนั้นได้ จริงๆค่ะพี่น้องก็หนุนใจกันนะคะขอให้ เราทุกคนได้เดินกับพระเจ้าอย่างถูกต้องนะคะสิ่งอะไรที่ผิดก็ขอให้เราได้รับการเปลี่ยนแปลงขอให้เราเราได้รับการปรับปรุงเพิ่มเติมให้เราดีขึ้นทุกวันเหมาะสมกับเป็นภาชนะที่ดีของพระเจ้าที่พระเจ้าจะใช้งานเราไม่ว่างานเล็กงานใหญ่นะคะ พระเจ้าใช้เราเพราะพระเจ้ารู้ว่าเราสามารถทำได้แค่ไหนนะคะขอให้เรามีความสุขแล้วก็ ในการเดินกับพระเจ้าร่วมกันนะคะก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะก็ขอให้พี่หงเพิ่มเติมให้หนูนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพระเจ้านะคะ สำหรับ สิ่งที่เราจะเลือกแน่นอนค่ะพวกเราอะเลือกฝ่ายวิญญาณแน่นอน ถ้าเราเลยมาจากข้อที่ห้าโรมบทที่แปดข้อห้าที่คุณเอ่อ สมควรเอามาเราลองดูข้อที่หกสิคะเราจะเป็นคำตอบค่ะนะคะพระองค์บอกว่าการเอาใจใส่เนื้อหนังก็คือความตาย นี่คือคำตอบเพราะนั้นไม่แปลกที่ทำไมอ่ะยังปวดแข้งปวดขาปวดนู่นปวดนี่แสดงว่าเราอ่ะต้องทำผิด ต้องทำผิดนะคะแต่ไม่เออเอาข้าพเจ้าก็ปวดแข้งปวดเออปวดหลังปวดเพราะเมื่อวานไปออกกำลังกายเนาะไปเต้นเยอะไปหน่อยนะคะมันอ่ะอันนี้อันนี้เราเรารู้ว่าสาเหตุอะไรไม่ใช่ไปกินเหล้าหรือไปเอ่อทำเล่นการพนันไม่ใช่นะคะ และข้อต่อมาบอกว่าในข้อเดียวกันบอกว่าการเอาใจใส่พระวิญญาณก็คือชีวิตและสันติสุข ชัดเจนเลยค่ะพระองค์แบ่งให้เราเห็นอย่างชัดเป็นรูปธรรมนะคะอยู่ที่ว่าเราจะเลือกฝ่ายไหน คำตอบมนุษย์หลายคนก็ยังยอมเลือกเนื้อหนังแต่เชื่อไหมคะว่าแม้แต่พวกเราเป็นคริสเตียนเนี่ย บางครั้งก็เป็นเหมือนอย่างคุณสมควรก็คือนะคะอ่ะเดี๋ยวก็มีเนื้อหนังเดี๋ยวก็มีฝ่ายวิญญาณนะคะอ่ะอะไรมันจะใหญ่กว่ากันเท่านั้นเองเพราะนั้นพระเจ้าถึงบอกว่านะคะเมื่อวานนี้ได้ฟังอาจารย์อินเทศว่าความรักของพระเจ้านั้นเป็นนิรันดร์ พระเจ้าสัญญาค่ะว่า ในเยเรมีบทที่สามสิบเอ็ดข้อสามและข้อสี่พระเจ้าสัญญาว่านะคะอ่า พระยาเวห์ทรงปรากฏแก่เขาจากที่ไกลตรัสว่าเราได้รักเจ้าด้วยความรักนิรันดร์เพราะฉะนั้นเราจึงนำเจ้ามาด้วยความรักมั่นคงพระเจ้าเลือกและเรียกเราเราไม่ได้เลือกและเรียกพระเจ้านะที่พระเจ้าเลือกและเรียกเราพระเจ้าเลือกเพราะพระเจ้ารักเรา ความรักของพระเจ้านั้นไม่เหมือนมนุษย์ มนุษย์เรียกเออบอกโอ้ฉันรักเธอเหลือเกินฉันนั่นตอนเราสาวๆยังสวยยังสดอยู่ แต่พอเราเริ่มมีอายุมากขึ้นแก่ขึ้นเริ่มรอยริ้วรอยเหี่ยวย่นมาเอาล่ะ คนเออสามีก็เริ่มทำไมครับปันใจให้หญิงอื่น ข้าพเจ้ามีเพื่อนคนหนึ่ง เขาอ้วนมากเลยอ่ะ อ้วนแต่หน้าตาสวยๆเนาะ สามีก็เริ่มเริ่มเอ่อรูปร่างก็ดีดีแหละแต่พอเริ่มมีอายุขึ้นความอ้วนมันมาเยือนนะคะอ่าแน่นอน อายุมันก็จะทำให้อะไรต่ออะไรเปลี่ยนแปลงไป สามีเริ่มปันใจไปหาหญิงอื่น แต่หญิงที่พระองค์เอ่อที่เขาไปหาไปไปแล้วก็ผู้หญิงที่รูปร่างดีที่สวยสดงดงาม อ่ามันเป็นธรรมดาล่อลวงนะเนื้อหนังเนื้อหนัง ในที่สุดภรรยาคนนี้นะคะก็ทำไมก็เลยไปลดหุ่น เพื่อให้หุ่นเนี่ยสวยเหมือนกับผู้หญิงที่คนนั้นไปหาเห็นไหมคะผู้หญิงยอมทำทุกอย่างเพื่ออะไรเพื่อเอาใจ เอาใจผู้ชายเนาะให้เขากลับมารักเราแต่ท่านเชื่อไหมคะ เมื่อผู้หญิงคนนี้นะคะสวยสดงดงามหุ่นดีขึ้นผู้ชายกลับมาต่อว่าว่าเธอไปทำทำไม ฉันชอบอย่างที่เธอเป็นอยู่ นี่มันคือเนื้อหนังจริงๆที่ คนที่มันจะไม่มีความรักที่เป็นนิรันดร์อ่ะมันทำได้ทุกอย่าง ลิ้นมันตวัดได้ทุกอย่าง นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ให้เราเชื่อนะคะว่าพระเจ้าอ่ะรักเราอย่างที่เราเป็น ถ้าเจ้าเชื่อและวางใจเจ้าไม่หันหลังกลับไปสิ่งเก่า ถ้าเราอ่านพระธรรมนะคะในพงศาวดาร หรือในพงกษัตริย์หรือในเยเรมีนี่แหละเราจะเห็นว่า กษัตริย์นะคะหลังจากที่เยรูซาเล็มล่มสลายก็มีกษัตริย์ขึ้นนั่นขึ้นนี่ขึ้นมาแต่กษัตริย์หลายหลายองค์ก็ทำไมคะ หันไปเคารพ พระอื่น ซึ่งนั่นคือกลับไปสู่ความเป็นเนื้อหนัง พระเจ้าถึงโกรธมาก ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยให้เขาตกไปเป็นเชลยของบาบิโลน พระเจ้าปกป้องนะพระเจ้าปกป้องให้เราอ่ะได้ไปตกอยู่ในบาบิโลนทำไมถึงให้ไปอยู่กับบาบิโลนได้รู้ไงคะว่าไอ้การไปเป็นเชลยของคนอื่นน่ะไอ้การที่ไปถูกคนอื่นข่มเหงบังคับน่ะจะรู้สึกอย่างไร นี่คือสิ่งที่เหตุที่พระเจ้าให้เกิด แต่พระเจ้าก็ยังสัญญาอีกว่า นะคะในเยเรมีข้อต่อมาคือสามเอ็ดข้อสี่บอกว่า เราจะสร้างเจ้าอีก และเจ้าจะถูกสร้างใหม่ เห็นไหมคะเพราะฉะนั้น ไม่แปลกนะคะถ้าใครก็ตามที่กลับใจใหม่ พระองค์อ่ะก็จะสร้างใหม่พระองค์เนี่ยโหโกรธมากเลยนะคนที่ทำบาปคนที่ละทิ้งพระองค์ไป แต่ทำไมพระองค์ก็ยอมอ่ะ เพราะความรักไงเพราะพระองค์มีความรักที่มันเป็นนิรันดร์เพราะฉะนั้นวันนี้คุณอาจจะมีฝ่ายเนื้อหนังแทรกเข้ามาในชีวิต แต่ให้ฝ่ายวิญญาณมันชนะให้ได้ เมื่อวานอาจารย์อินบอกว่าเนี่ยถ้าเรามีเรื่องกับใครเรามีอะไรกันให้กลับไปให้อภัยและขอโทษ หลายคนคงได้กลับไปอภัยและขอโทษกันและกัน ฝ่ายวิญญาณมันจะชนะค่ะมันจะชนะด้วยความรักที่เป็นนิรันดร์เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนเลือกฝ่ายวิญญาณอยู่แล้วแต่อย่า อย่าให้ฝ่ายเนื้อหนังมีอิทธิพลเหนือชีวิตเราได้ นะคะเราต้องข่มใจถ่อมใจยอมจำนนและยำเกรงพระเจ้าถ้าผู้ใดที่ยำเกรงพระเจ้า แม้วงไพ่อยู่ข้างหน้าเราก็จะไม่ลงไปสัมผัสกับมันเพราะเรารู้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะต้องมีหน้าที่อธิษฐานขับไล่หัวใจของคนที่ยัง อยากจะเล่นตรงนั้นให้ออกไปจาก สถานที่แห่งนั้นอย่าลืมนะคะว่าพระนิเวศของพระเจ้านะคะบ้านคุณสมควรคุณถวายให้เป็นพระนิเวศของพระเจ้าพระเจ้าถึงบอกว่าพระเยซูบอกว่าที่นี่จะเป็น สถานวิหารวิหารนมัสการของเรา แต่พวกโจรก็มาย่ำยี นะคะพระองค์ก็เลยโกรธเห็นไหมคว่ำโต๊ะหมดเลย ขอพระเจ้าอยู่กับคุณสมควรตลอดไปนะคะแล้วก็บ้านของคุณสมควรจะเป็นพระนิเวศของพระเจ้าและเป็นที่อธิษฐานเหมือนหออธิษฐานของพระเจ้านะคะขอบคุณค่ะขอบคุณที่เราอยู่ฝ่ายวิญญาณอย่างแท้จริงขอพระเจ้าเสริมกำลังพวกเราค่ะค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะ
ค่ะสวัสดี
เรียนเชิญทุกคน
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่หงสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้และขอบคุณสำหรับคำขยายของพระเจ้าซึ่งมากสุดซึ้งมากขอบคุณพระเจ้าจริงๆค่ะชูจะขอยกพระธรรมสองพงศาวดารบทที่สิบเก้า ข้อที่เจ็ดและข้อที่เก้านะคะ ฉะนั้นจงให้ความยำเกรงพระยาเวห์อยู่ในตัวท่านทั้งหลาย
อืม
จงระจงระมัดระวังสิ่งที่พวกท่านทำ เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเราไม่มีความอยุติธรรม
อืม
ไม่มีความลำเอียงไม่มีการรับสินบน และพระองค์ทรงกำชับเขาทั้งหลายว่าท่านทั้งหลายจงทำด้วยความยำเกรงพระยาเวห์ด้วยความซื่อสัตย์และด้วยความเต็มใจของท่านอาเมนค่ะขอบคุณพระวจนะคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้เนาะพระวจนะคำของพระเจ้าก็ได้ลงมาเตือนจิตใจของเราแหละเนาะเราอยู่ในทางของพระเจ้าพระเจ้าก็ให้เรามีความยำเกรง
อืม
ถึงถึงแม้ว่าเราจะมองไม่เห็นพระองค์ก็จริงอยู่แต่พระองค์อยู่ในวิญญาณของเราอยู่ในชีวิตของเราอยู่ในลมหายใจของเรา เพราะฉะนั้นพระวจนะคำของพระเจ้าเนี่ยถ้าเราได้อ่านทุกวันเราได้ใคร่ครวญทุกวันเราจะมีความยำเกรงพระเจ้ามากยิ่งขึ้นก็ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณในถ้อยคำของพระเจ้าและขอบคุณในถ้อยคำของพี่หงที่ขยายความเพิ่มเติมให้เราได้รับความรู้มากยิ่งขึ้นก็ขอพี่หงขยายความเพิ่มเติมในข้อนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องขอบคุณมากนะคะ
สามสิ่งที่พระองค์เตือนเรา หนึ่งให้เรายำเกรงให้เราซื่อสัตย์แต่ต้องทำทุกอย่างด้วยความเต็มใจ เห็นไหมคะพระเจ้าบอกกับเราชัดเจนมากๆเลยพระเจ้าไม่ต้องการสินบนไม่ต้องการเอ่ออะไรอะ สิ่งใดๆจากเรานอกจากความซื่อสัตย์ความยำเกรงและความเต็มใจสามสิ่งนะคะในชีวิตของเราให้มีอยู่ในชีวิตในฝ่ายวิญญาณของเราค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะขอบคุณน้อง